ทำงานจนลืมลูกลืมเต้ามีอยู่จริง ทำงานหนักขนาดนี้แต่ก็ยังไม่รวยสักทีเพราะว่างวดนี้ฝันยังไม่เห็นเลยใครฝันเห็นแล้วไม่ว่าจะสามตัวหกตัวก็คอมเมนต์มาบอกกันได้
ใคร
ลูกเต้าจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ตรงที่ปุ๊กทำงานเนี่ยทำจันทร์ถึงศุกร์เนาะไม่ว่าจะเป็นวันหยุดราชการวันแดงวันดำวันขาวทำหมดไม่สนวันหยุดอะไรทั้งนั้น แต่ก็คือจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ป๊าป๊ามังคุดส่งข้อความไปบอกโรงเรียนว่าเดี๋ยววันอังคารกับวันพุธจะไปส่งลูกหกโมงครึ่งนะคุณครูก็ตอบกลับมาอย่างไวเลยคุณพ่อคะวันพุธเป็นวันหยุดนะคะโรงเรียนปิดพ่อกับแม่มองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วทีนี้เอ้าทำงานทั้งคู่แล้วลูกจะอยู่กับใครรีบโทรหาปู่ย่าไม่มีใครว่างเลยว้ายทำยังไงล่ะทีนี้สุดท้ายหวยงวดนี้ไปออกที่ป้าเตือนอีกแล้วจ้ะ <laughs> ป้าเตือนบอกเวรกรรมของกูอีกแล้ววันอังคารตอนเย็นพี่เตือนเลิกงานเสร็จก็นั่งรถเมล์มานอนที่บ้านเลยเพราะว่าตอนเช้าพ่อกับแม่ต้องออกไปทำงานตั้งแต่ตีสี่ตีห้าทั้งคู่ไงก็รับหน้าที่เลี้ยงเด็กต่อไปเลยในคลิปนี้คือถ่ายตอนที่ดิฉันเลิกงานแล้วนะกำลังจะปั่นจักรยานกลับบ้านชีวิตคนที่สวีเดนกับที่ไทยวัฒนธรรมก็จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าสลับกันเป็นพ่อแม่ดิฉันอยู่ที่นี่ใช่ไหมถ้าเราโทรไปบอกว่าแม่ลืมว่าโรงเรียนลูกจะปิดแล้วพรุ่งนี้แบบไม่มีคนเลี้ยงลูกอ่ะเอาลูกไปดูให้หน่อยสิพ่อกับแม่ดิฉันก็ถึงแม้จะมีนัดก็คงจะหอบหลานไปด้วยแต่สำหรับคนที่นี่เนี่ยจะทำอะไรจะฝากลูกฝากหลานก็ต้องมี plan เนาะต้องนัดล่วงหน้าจะมาปุบปับก็ได้บ้างเป็นบางครั้งแล้วแต่กรณีที่พูดเนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใครนะแค่จะเล่าให้เห็นถึงความแตกต่างของวัฒนธรรมสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีคนเลี้ยงให้จริงๆพ่อกับแม่ก็สามารถหยุดอยู่บ้านเลี้ยงลูกได้รัฐบาลเขาก็มีสวัสดิการรับรองในส่วนตรงนี้อยู่แล้วลืมวันหยุดลูกก็อาจจะมีลืมได้เนาะแต่เราจะลืมไปรับลูกที่โรงเรียนไม่ได้พอไปรับลูกที่โรงเรียนคุณครูก็ถามอีกว่าคุณพ่อคะคุณพ่อรู้ใช่ไหมคะว่าอาทิตย์หน้าก็มีวันหยุดอีกคุณพ่อก็แน่นอนจ้ะเลิกลักแล้วหนึ่งแต่ก็ตอบครูไปว่าใช่ใช่รู้ <laughs> แต่ความจริงไม่รู้หรอกแต่แบบตอบรู้ไว้ก่อนกลับมาถึงบ้านรีบมาเล่าให้ฟังว่าปุกกี้ครูเขาบอกว่ามีวันหยุดอีกแล้วนะแต่รอบนี้มีเวลาหลายวันไงป๊าป๊ามังคุดก็เลยลางานทันเลิกงานสี่โมงเย็นแล้วก็ปั่นจักรยานแวะมาที่ร้านไทยแป๊บหนึ่งมาหาซื้อของไปทำยำแหนมออกมาจากร้านไทยก็มาติดไฟแดงจ้ะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรามีราวอันนี้ไว้จับเห็นไหมช่วงนี้อากาศดีคนปั่นจักรยานเยอะมากอากาศช่วงนี้ก็คือดีแบบดีมากก็ไก่แปดล้านตัววิวข้างทางวันนี้ก็คือสวยงามมากดอกซากุระดอกสีชมพูบานสะพรั่งตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าคือแบบไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เลยสวยมากพอมีแสงแดดอะเนาะตึกรามบ้านช่องต่างๆก็สวยงามไปหมดหมดไหมหมดไหมทุกคนว่าหมดไหมให้ทายแบตจะหมดไหม <laughs> จะถึงบ้านหรือเปล่าแบตจักรยานเหลือขีดเดียวจ้ะกระพริบกระพริบกระพริบ เป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆว่าที่สวีเดนเขาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์กันเหรอแม่ คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีจ้า แต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็นหน้าหนาวไง ถนนลื่นมีหิมะ มันก็ขี่ไม่ได้ แต่จักรยานของเราปั่นได้ทุกฤดูจ้ะ หิมะสูงเท่าเข่าก็ปั่นมาแล้ว เรียกว่าดันทุลังปั่นจะดีกว่า มันไม่มีตัวเลือกไงเลยต้องปั่น ช่วงนี้พออากาศดีก็มีหมดจ้ะ มอเตอร์ไซค์เล็กมอเตอร์ไซค์ใหญ่ แต่มอเตอร์ไซค์พ่วงเหมือนบ้านเราไม่มีเนาะ ยังไม่เคยเห็น ก็ดูจักรยานพ่วงของดิฉันไปก่อน
แต่แรงนะ จักรยานพวกดิฉันแรงมากนะ
นี่ไง คนใหญ่คนโตกลับมาบ้าน มีคนมายืนรอรับอย่างสมศักดิ์ศรี <laughs> สามพ่อลูกยืนชะเง้อระเบียงเมื่อไรแม่จะมา แน่นอนอะไรง่ายๆ ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราจ้ะใครที่ตามกันมานานก็จะเข้าใจเนาะว่าทำไมจักรยานมาจอดตรงนี้ คือต้องปั่นมาจอดข้างตึกก่อน แล้วก็เดินวนไปอีกประตูหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปชั้นใต้ดิน เปิดประตูเพื่อที่จะมาเอาจักรยานเพราะมันเปิดได้ทางเดียวขนาดเอาจักรยานเข้าออกจากบ้านยังลำบากคิดดูสิกระต่ายก็ให้เกียรติวิ่งมารอรับเราด้วย
ขนาด น้อง เวลาดิฉันมองกระต่ายนะ
ป้าป๋ามังคุดชอบเซลว่าเธอมองดูกระต่ายเนี่ยเธอหิวใช่ไหม <laughs> เขาชอบเซลไงว่าแบบคนไทยชอบกินอะไรแปลกๆหนูว่าเรากินแต่ว่าเราไม่ได้กินกระต่ายเนาะ
ขออภัยเด็กชายออสการ์
แต่งตัวไม่สุภาพตื่นเต้นรีบมารับแม่
ออสการ์คนละออสการ์คนละออสการ์ที่จ้ะ
สภาพหลังเลิกโรงเรียนแต่ละคนก็จะประมาณนี้เนาะร้องเพลงประสานเสียงจ้ะ <laughs> ขอแม่นั่งพักสักแป๊บก่อนได้ไหมสำหรับดิฉันเราเนี่ยทำงานจนหมดแรงไม่มีอยู่จริงจ้ะใช้แรงงานตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นแรงจะหมดไม่ได้เพราะว่าเราต้องเหลือแรงไว้ปั่นจักรยานกลับบ้านปั่นจักรยานกลับมาถึงบ้านเราก็ต้องมีแรงเลี้ยงลูกต่อช่วงนี้อากาศดีเด็กๆก็ตื่นเต้นอยากจะออกข้างนอกกันมากพี่สาวก็อยากจะไปปั่นจักรยานน้องชายก็จะออกไปตามล่าหาแมลงเต่าทองบางทีเราก็อยากบอกลูกว่าไปวันหลังได้ไหมวันนี้มาม่าเหนื่อยแต่อากาศที่สวีเดนก็คือเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าพรุ่งนี้จะมีแดดหรือเปล่า
ช่วง
วันไหนที่มีแดดอากาศดีๆก็ต้องรีบพากันออกไปเก็บเกี่ยวให้เต็มที่ และลูกก็นู่น ปีนเนินเขาไปแล้ว จะตามยังไงทัน
มาแล้วมาแล้ว เก่งมากออสการ์ไม่ไปแล้ว เจอมดเจอมดอีกแล้วกำลังให้ความสนใจในแมลงต่างๆเป็นอย่างมาก เพิ่งเคยเห็น หน้าหนาวมันไม่มีให้ดูไง ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมาก เป็นสิ่งแปลกใหม่ ได้เห็นมด ได้เห็นแมลงเต่าทอง ว้าว โอ้ยยังมาอุตส่าห์เห็นด้วย เห็นมด Wow. Hej då Mira, Oskar ska gå hem. บ๊ายบาย ออสการ์ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไป ไปบ้านเร็ว ไปเร็ว กลับกลับกลับ บ๊ายบาย ออสการ์ säga hej då till Mira. Hej då. ไม่ยอมกลับ ไป ไป ไปกลับกัน วันนี้มีแดดไง ก็เลยให้เขาเดินเล่นนิดนึง ทุกคนดู มีแดดแต่ว่าลมกระพือหนาวอยู่ แต่ก็อุ่นขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะมาก เด็กๆก็เลยตื่นเต้น ฮะ อ๋อ หุ่นแดง ลูกหมา ชอบหมามาก ได้เห็นสัญลักษณ์หมาก็ดีใจ โอ๊ย แก้ว อันตราย แก้วมาอยู่ในตรงนี้เนี่ย อืม
เสร็จจากตรงนี้แล้วก็หยุ่มกันขึ้นบ้านไม่ได้ถ่ายเนาะอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่พรุ่งนี้เด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าพ่อกับแม่ก็ต้องไปทำงานหาเงินวันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยและหมดไฟก็ต้องท่องเอาไว้ว่ากินชานมไข่มุกและทุเรียนต้องใช้เงินขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว